ลุย
ดุย
ไม่มีคนว่ะ ไปฟาร์มเข้าอุโมงค์มาเลย แกงโลนซ่า
เอาไว้แบบ4 กล่อง
ชอบฟังเสียงในตึกวะเฮ้ยเล่นโล่งๆเนี่ยนะไอ้ที่มองยากในตึกอะ
ตึกมันดักอะไรพี่
แต่ถ้าไม่ stream ก็เล่นง่ายในตึกอะ แต่เซิร์ฟเช่นนี้ถ้าของแต่งปืนมันมีผลไง
มันมีคนลงไหมเนี่ย
ไปตึกนู้นตึกนู้นเนี่ย
เฮ้ยมี
ตรงไหน
ตึกหน้าเราเลยพี่นี่ตึกกลางระวังระวังพี่ชั้นสองชั้นสอง
เอ็งอ้อมออกขวามานี่ออกขวามานี่ไปตึกนู้น
เห็นเราไหมเนี่ย
เห็น รีบไป
โอ้ยหัว
ฟาร์มซีโนแวคแล้วครับ ข้างๆปีนได้นะบันไดอ่ะขึ้นได้หมดเลย
พี่ อ้าวไอ้บ้ามาแล้ว
เกาะไอ้บ้ากันดีกว่านะ
แต่รู้สึก G36 นี่จะ drop เกลื่อนมากนะ
อู้อู้อู้ อู้ มาละกูได้เล่นละ มาขึ้นตึกแล้วกู
เราจะลองเสียงกันเองหรือเปล่า
ลองฟังดิ ไม่มีนะ
เดี๋ยวผมย่องใหม่จะลองเสียงกันเองหรือเปล่า
ลองฟังดิ ไม่มีนะ
เดี๋ยวผมย่องใหม่ เราจะลองเสียงกันเองหรือเปล่า
ลองฟังดิ ไม่มีนะ
เดี๋ยวผมย่องใหม่ ยังไม่มี
ไม่มีไม่มี มีเราตายแล้วไอ้เหี้ย
จริง
โอ้ซิกก็มา ติดกล้องยาวๆก็มา อารมณ์เหมือนเล่นเซิร์ฟไทยเลยที่แบบพอเจอแล้วดีใจสัตว์อะ ถ้าเป็นสมัยเซิร์ฟไทยสมัยก่อนก็บอกเราเป็นร้อยเลยเนี่ยแบบดิสเลยอะ
กูเป็นพันเลยอะดิพี่ อ่ะก็สามเป็นพันเลย
ไอรีเวเวอร์มั้งพี่ไปยิงบอสเนี่ยแหละทำคลิปได้เฮียยิงได้มันก็บอกเท่าไหร่วะ200หรือ300พี่ขายแม่งเลยสัตว์กูไม่ได้เล่นอยู่แล้ว เก็บไว้ก็ไม่รู้ทำเฮียอะไร
รีบขายรีบขายรีบขาย ถ้าเป็นเซิร์ฟตอนนี้คือ ต้องรีบปล่อยเพราะมันไม่เหมือนเดิมนะคนเล่นน้อย มาแป๊บแป๊บไปละ
แต่ NewZ ของมันไปถมที่ skin ไง skin มันมีราคาไง
ใช่
ของมันก็เลยไม่มีราคา โอ้แคมป์บนนี้ได้อ้าวดูนี่
เราอะไรรอกินนี่ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยอยู่ในวงตรง
อุ้ยอุ้ยตกตกตก เวียนเอ้าแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เข้าตรงกลาง
จำ
ไอ้เชี่ยเห็นผีแล้วนึกว่าเป็นคนแม่งใส่เกราะ
ไปลงมาฟาร์มข้างล่าง
แล้วมัน ชี้ไอ้หมวดที่นี่มันชี้ชื่อไม่ขึ้นไอ้นี่นะไม่ขึ้นชื่อนะ เฮ้ยเหมือนคนอยู่นู้นนะ คือต้องยิงแบบนิ่งๆเลยว่ะเอาแบบเน้นๆนัดละตัว แบบเข้าหัว
10 นัด10 ตัวไปรอบเนี้ย
เออแบบปึ้งแบบช้าๆเลยไม่ต้องรีบยิงเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดันมาแล้ว แล้วติดแล้ว
นี่
ของเรา
นี่เป็นไง
เกินไปเปล่า
เออเฮ้ยมีอีกปะ ไม่ออกว่ะ
ยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออก
โอ้โดนตัว
นี่ไหน
ไกลไกลไกล ดูอีกดิมันมีสี่ ดูหน่อยมันมีสี่คนนะ
มันไปอุโมงค์แล้วมันไปอุโมงค์แล้ว
เออ
หนีเลยเหรอ
ไม่โดนว่ะ
เฮ้ยมันยิงกันอยู่ปะ
ยิงกันอยู่เอ็งเก็บของตัวหลังเลย ตัวที่นอนตาย อ๋อยิงกันเอง
ยิงกันอยู่
เฮ้ยเราต้องไปว่ะเราต้องขึ้นซ้ายว่ะ
ไปไป
เก็บของมาแล้ว โอ้โหอย่างเล่นเซิร์ฟไทยเลยแต่งตัวชุดเต็มแล้วมึงใส่หมวกเชี่ยอะไรจะบดกันอะไรได้ไหมเนี่ยไม่ใส่ไม่เอาหมวกทหารนู่น ขึ้นเขาขึ้นเขาเดี๋ยวขึ้นเขานี่ เมื่อกี้ยิงโดนตัวมัน เองได้อันนี้ยังขวดน้ำยังบัฟอ่ะ นี่เอาบัฟไป ไป โอ้โห airdrop ข้างหน้าไป ถือกลกันดีวะ
เฮ้ยสไนอีกหนึ่งกระบอก
มีแววว่าจะเจอคนว่ะจากเมืองทางซ้ายเนี่ย
มีกลิ่นมันจะได้คิวฟรีนี่เขาพูดว่าอย่างนี้
นี่ เอ็งล้อซ้ายไปนะเดี๋ยวพี่จะไปล้อขวาพี่จะไปดูริมไอ้นี่
ได้
ริมหน้าเขาว่ามันขึ้นวะ ยืนดูซ้ายๆก่อนได้ไม่ต้องลงเขาอะว่ามีใครมาเก็บป่ะรอยิงตัวเก็บ airdrop เดียว เหลือ10ตัวนะเว้ยคนละ5ไป
ตายจัดไป
เจอปะมีคนมาเก็บปะ
ไม่มีคนมาเก็บเลย ดักเราเหมือนกันหรือเปล่า
รอก่อนก็ได้
เราดักมันมันดักเรา
นี่เลาะนี่ได้ขึ้นไปบนเนี้ย จะเห็นหมดเลย
ถูกแล้ว อ้าวเหลือ11เหลือ9คนละ
ใกล้ละใกล้หมด
ดูจากทรงแล้วจะติดที่1 2ตาติดยังไงไม่รู้เลยตอนเนี้ย
รู้จะทรงแล้วธงจะมาทางเราอ่ะนี่
อุ้ยมา
กี่ตัวกี่ตัว
ตัวเดียว
ขอเลยขอเลย ไปเก็บ airdrop ลงไปเลยเก็บของ เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวถือสไนให้
เช็คก่อนเช็ค
ไปเลย ออกแล้วนี่หลุมศพขึ้นแล้วนี่
ได้ไปละ
เหี้ยเสียวด้านหลังมาวะ
เอาวะ
หน้าอุโมงค์อ่ะ
ปึ๊บโอ้โหนี้ คนละอันจัดไป
ใช้เลยใช้เลย เหลือ9ตัวว่ะ
วินเห็นวินเห็นอีกแล้วน่ะ
เล่นบนเขานี้เหรอมั้งน่าจะได้เปรียบว่ะ
วงอยู่กับเราด้วย สบายสบายเลย
ใช่สไนเหลือตั้ง6นัดอ่ะ เดี๋ยวขอสัก3ตัวแล้วกันสไนอ่ะ6นัดอ่ะ
จัดไป
นี่
เฮ้ยของ
โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยเหลือ7แน่นอน ไอ้เชี่ยตัวแรกวิ่งมาแบบหน้าสั่นเลยนะแบบว่าสไนเข้าเต็มหัวเลยบอม
แบบไม่รู้ตัวไม่รู้อะไรเลยอ่ะ <laughs> มันเลย
ช็อกอยู่ช็อกอยู่แบบว่าแล้วเพื่อนวิ่งหนีอย่างเดียวอะ มาเยอะไม่กลัวกลัวสไนอย่างเดียวอะ นี่ดู ตรงนี้อยู่เหมือนมีผีวิ่งว่ะ โอ้หมอกมาทางเรา
พี่ทูสไนหน้าผมเลย360
ทางนู้นนะ สไนเหรอ
เอาได้ป่ะนิ่งๆเลยนิ่งๆเลย มันก็ดักอยู่เหมือนกันมันโดนอยู่มันโดนอยู่
ประมาณกี่จุดวะ
นัดอู้มันตายมันตาย
อู้ตาย
เอามันชุบกันไอตัวนั้นเกิดกำลังชุบต่อกำลังชุบต่อ
เอ้าตายเอ้าโอ้โหด
เอา โอ้โห ตัวนั้นคิวฟรี2ตัว
ด้านหลังจะมาวะไปดูข้างหลังให้พี่ก่อนดิหน้าวงอ่ะถ้าไม่มีก็กลับมาเลย
ได้พี่
อู้ไม่ตายว่ะโดนแต่ตัว3ตัวตรงนู้น เฮ้ยมาลงมาลง กลับมา กลับมายัง
กำลังวิ่งกลับไป
มันอยู่งี้3ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนได้ไงวะ อยู่งี้สาม
อยู่บนเขาอีกหนึ่งตัว
พี่จะเล่นข้างๆละพี่จะเคาะละ ข้างในเหลือ2นัดว่ะ
มันยิงกันอยู่พี่ หน่อยเอาหน่อย
เอ็งเล่นตรงกำแพงเมืองเลยก็ได้เข้าไปอย่างนี้ก็ได้
ได้
ในวงไม่มีละ
โอ้ตรงนี้พี่
ตรงนี้มันจะลงนะ
นี่ ไหลลงไหลลงไหลลงแล้วสองตัวสองตัว
เขาหมดแล้วดิฝั่งนั้น3 ฝั่งนี้ 3
สามตัว สามตัวสามตัวพี่มาแล้ว
ฝั่งพี่นะ
ดันมาแล้ว ใช่ใช่ดันมาหาพี่สามตัวเลย
ได้พี่
ไอ้ดันมาเข้าทางผมปะ น่าจะวิ่งตรงๆมาทางผมเลยอะ
ได้อยู่
นะพี่
ตรงนู้นขึ้นเขาแล้ว
ไป
มันปิงได้ปะปิงได้ปะ ผมมันจะร้องอย่างนี้
ไปแล้วขึ้นเขาขึ้นเขาใช่ใช่ใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผมรอยิงฟรี สวยพี่ จะตายจะตายหนึ่ง สวย
ไอสัตว์ทางนู้น
ไหลลงไหลลง
สองตัว เขาไป แล้วเข้าเมือง
เอามาแล้ว ตาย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 
เดี๋ยวตัวเดียว
เดี๋ยวพี่เอาดีเอาดีเอาดี
ทางนู้น
ที่หนึ่งอีกแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วข้างหน้าเลยตรงรถปูแม็กพี่
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่รถปูแม็กดันมารถปูแม็กแล้ว
หลังรถเลยเหรอ
ใช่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 
ยืนหน้ารถไว้ยืนหน้ารถไว้
อ่า อีกแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย